สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติ Dissonance Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้คุณกำลังอยู่ในคลื่นความถี่มิติที่ห้า Fifth Element ช่องที่จะพาคุณเดินทางสู่การตื่นรู้ไปด้วยกัน เปิดประตูมิติสู่การค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ และในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง การตื่นรู้ครั้งใหญ่ การเปิดใช้งาน การอัปเกรด และการรวมเป็นหนึ่งเดียวของจิตวิญญาณ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญและลึกซึ้งภายในตนเอง และในพลังงานมวลรวมในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้ผ่านช่วงการชำระล้าง และกำลังเข้าสู่ขั้นตอนการเปิดใช้งาน Activation State ที่สำคัญอีกครั้งหนึ่ง เรากำลังได้รับรหัสแสง Light Code การอัปเกรด และการดาวน์โหลดที่แข็งแกร่งมากมายในช่วงเวลานี้ การกระตุ้นจักระหัวใจและจักระลำคออย่างเข้มข้น รวมถึงอาการของการเลื่อนระดับ Ascension ที่รุนแรงกำลังเกิดขึ้น การอุดตันใดๆ ในสนามพลังงานออร่าจะผุดขึ้นสู่ผิวน้ำ เพื่อให้คุณได้เปลี่ยนแปลง การดื่มน้ำให้มากขึ้นเมื่อเป็นไปได้ และการ grounding เข้ากับพลังงานใหม่ของโลกจะช่วยรวมพลังงานเหล่านี้เข้าด้วยกัน หายใจเข้าลึกๆ สู่ตัวตนของคุณ และปล่อยให้ตัวตนที่สูงกว่า Higher Self นำทางคุณ พิมพ์เขียวเชิงอภิปรัชญา Metaphysics Blueprint กำลังเปิดใช้งานอัปเกรดและเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เป็นโอกาสที่จะประเมินอีกครั้ง ถึงสิ่งที่อาจยังคงค้างคาอยู่ ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้าในการเลื่อนระดับของคุณ การทำเช่นนั้น จะทำให้คุณสามารถบรรลุการรับรู้ที่สูงขึ้นและความชัดเจน ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนำมาซึ่งการสิ้นสุด และการปิดฉากที่จำเป็น นี่เป็นช่วงเวลาของการชำระล้างและการสะสางกรรม อย่างเข้มข้น ช่วยให้ตนเองก้าวขึ้นและก้าวไปข้างหน้าในแม่แบบ เทมเพลต ความคิดเชิงจิตสำนึก Conscious Mindset ใหม่ เมื่อคุณต่อสู้กับการต่อสู้ภายในระหว่างอัตตาอีโก้ กับการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าภายในจิตใจ ความเข้มข้น จะลดลงเมื่อระบบของคุณปรับเทียบใหม่ กับการเปลี่ยนแปลงภายใน จากประสบการณ์ของตนเอง คุณจะตระหนักถึงการหลอมรวมของตัวตนเก่าและใหม่ของคุณอย่างเต็มที่ นำไปสู่การผสานที่กลมกลืนกับจิตวิญญาณ เมื่อเราเลื่อนระดับและตื่นขึ้นสู่ความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า การเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพของ ดี เอ็น เอ ที่สำคัญจะเกิดขึ้นในระดับเซลล์และโมเลกุล ในช่วงเวลาแห่งการชำระล้างเหล่านี้ คุณจะประสบกับความกลัวและความวิตกกังวลอย่างมาก นี่คือการปลดปล่อย และจำเป็นสำหรับการปลดปล่อยตนเองจากการเป็นทาสในอดีต รวมถึงประสบการณ์จากสายเลือดอาคาชิก ที่สืบทอดมา ซึ่งทำให้หลายคนต้องหยุดชะงักในชีวิต มันเป็นกระบวนการบำบัดและชำระล้างที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งเตรียมคุณให้พร้อม สำหรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตข้างหน้า มีการชำระล้างรูปแบบความคิดเก่าๆที่สำคัญ สร้างพื้นที่สำหรับการแสดงออกที่สร้างสรรค์ใหม่ ที่จะเกิดขึ้น ผู้ที่อยู่บนเส้นทางแห่งการเลื่อนระดับ จะรู้สึกได้รับการสนับสนุนและสัมผัสได้ถึงหลักฐานของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ทำให้พวกเขาสามารถแสดงออกได้อย่างแท้จริงและเป็นจริง ในลักษณะที่มีความเห็นอกเห็นใจต่อโลก ตอนนี้คุณกำลังทวงคืนพลังภายในของคุณ และกลับสู่แม่แบบดั้งเดิมของคุณ รางวัลมากมายกำลังรอผู้ที่กำลังเลื่อนระดับสำหรับความอดทน การทำงานหนัก ความรัก อธิปไตย ความทุ่มเท และความมุ่งมั่นต่อวัตถุประสงค์ส่วนรวม ช่วงเวลาแห่งการแบ่งแยกสำหรับผู้ที่ตื่นรู้ กำลังจะสิ้นสุดลงเมื่อเราเลื่อนระดับ ไปสู่พลังงานแห่งจิตสำนึกที่เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของเรา คุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตตามเส้นเวลาไทม์ไลน์สูงสุดของคุณ ซึ่งเป็นเวลาที่จะโอบรับพลังภายใน เนื่องจากเหตุการณ์ที่ประสานกัน ที่สำคัญกำลังถูกเปิดใช้งานทั่วโลก จิตวิญญาณที่กำลังเลื่อนระดับได้รับการสนับสนุนจากพลังที่สูงกว่ามาก ล้อมรอบด้วยความรักและแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่สอดคล้องกับความปรารถนา และความตั้งใจที่แท้จริงภายใน อ่อนโยนและใส่ใจตนเองในช่วงเวลาอันงดงามของการจัดตำแหน่งการสั่นสะเทือน การเปลี่ยนแปลงและการตรัสรู้ ขอบเขตที่คุณกำหนดในการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้คนอื่นขุ่นเคือง ขอบเขตถูกกำหนดขึ้นตลอดการเลื่อนระดับ เพื่อดูแลความเป็นอยู่ที่ดี สุขภาพกาย และสุขภาพจิตของคุณอย่างระมัดระวัง การจำกัดสิ่งที่ผูกติดในเชิงลบ บนเส้นทาง จะทำให้คุณยังคงอยู่ในความถี่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น ส่วนหนึ่งของการเลื่อนระดับเมื่อตื่นขึ้น สำหรับบุคคลที่กำลังเลื่อนระดับจำนวนมาก อาจเป็นเส้นทางที่โดดเดี่ยว นี่คือความรู้สึกเฉพาะ ที่คนเดียวที่เข้าใจคุณอย่างแท้จริงคือตัวคุณเอง ความรู้สึก เมื่อคุณเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่า แหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของการสร้างสรรค์ ธรรมชาติและสัตว์ทั้งหมด มากกว่าความปรารถนาที่จะเชื่อมต่อกับมนุษย์ ในตอนนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนว่าคุณไม่เข้ากับที่ใดอีกต่อไป และสิ่งที่รอบตัวคุณอยู่ในโลกภายนอกไม่ได้นำความสุขมาให้คุณเหมือนเมื่อก่อน คุณอาจรู้สึกเหมือนว่าคุณไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไป แต่ยังคงอยู่เพราะมีความรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นว่ามีจุดประสงค์และเหตุผลที่สูงกว่าสำหรับการดำรงอยู่ของคุณบนโลก แท้จริงแล้วคุณถูกกำหนดให้อยู่ที่นี่เพื่อการเปลี่ยนแปลงระดับ โลกที่ยาวนานและที่รอคอยมานี้ ในพื้นที่ที่มีสติสัมปชัญญะนี้ ตอนนี้คุณรู้สึกโอเคไม่ว่าจะถูกเข้าใจ หรือเข้าใจผิดจากผู้อื่น การเปลี่ยนจุดสนใจอย่างมีสติ ไปสู่การดูแลตัวเองด้วยความรัก self-love กำลังเปิดใช้งานภายในสำหรับผู้ที่กำลังเลื่อนระดับ ในขณะที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าสู่การรวมเป็นหนึ่งเดียว และการแสดงออกของตนเองอย่างแท้จริง ความเป็นคู่ทวิภาวะ ที่แสดงออกมาในส่วนรวมไม่สามารถป้องกันขบวนรถไฟแห่งการเลื่อนระดับ ที่กำลังวิ่งหนีนี้ หรือหยุด ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับจากการบรรลุความปรารถนาที่แท้จริงของพวกเขาในการใช้ชีวิตอย่างมีสติบนโลกใหม่ เหล่า starseed เมล็ดพันธุ์จากดวงดาว การเปลี่ยนใจหรือการผจญภัย ไปในทิศทางใหม่ที่นำมาซึ่งความสมหวังและความสุข การทำตามสัญชาตญาณและหัวใจที่สูงกว่านั้น เป็นเรื่องที่โอเคเสมอ แสงสว่างภายในของคุณ กำลังขยายตัวและคุณได้รับการสนับสนุนทั้งจากมนุษย์และจิตวิญญาณในการเดินทางแห่งการตื่นรู้อันเข้มข้นนี้ การขยายตัวอย่างมีสติในหัวใจที่สูงขึ้นเพื่อเปิดรับความรักและแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ที่มากขึ้น เนื่องจากจุดสนใจอยู่ที่การเยียวยาภายในตนเอง กลุ่มผู้ที่กำลังเลื่อนระดับกำลังประสบกับการเปิดใช้งานที่ทรงพลัง ในขณะที่เราเปลี่ยนไปสู่ความถี่ที่สูงขึ้นและก้าวข้ามโลกเก่า พิมพ์เขียว ดี เอ็น เอ ของเรา กำลังเปิดใช้งานและอัปเกรดเกลียว ที่อยู่เฉยๆสร้างวิถีประสาท ใหม่ ไว้วางใจในกระแสพลังงานสากล และยอมจำนนต่อกระบวนการ เราคือกลุ่ม starseed ร่วมกัน เรากำลังสร้างโลกใหม่บนพื้นฐานของความรักสันติภาพความเห็นอกเห็นใจและการเอาใจใส่ เราคือประภาคารนำทางผู้อื่นในการเดินทางเพื่อการเลื่อนระดับของพวกเขา ในช่วงเวลาแห่งการเลื่อนระดับที่เร่งขึ้น และการเชื่อมต่อกับสนามควอนตัมแห่งพลังงานและการสร้างสรรค์นี้ ความรู้ภายในของเรา กลายเป็นทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา โดยการใช้ชีวิตตามความรู้นี้และเชื่อมต่อกับบุคคล ที่มีความคิดเหมือนกัน เรานำสาระสำคัญความลึก และความรักมาสู่สังคม คลื่นแสงขนาดใหญ่และการระเบิดของเปลวสุริยะ กำลังช่วยในการก้าวกระโดดเชิงวิวัฒนาการ สิ่งนี้กำลังกระตุ้นการตื่นรู้ของส่วนรวม ที่น่าทึ่งและเป็นบวก เตรียมพร้อมที่จะปลดปล่อยสภาวะของมนุษย์ ให้มากขึ้นเพื่อรวบรวมความรักที่ยิ่งใหญ่กว่า พลังงานอันทรงพลัง กำลังนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในด้านที่เป็นจุดสนใจตั้งแต่เดือนมกราคม มันเป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นซึ่งอาจทำให้หลายคนรู้สึกกระสับกระส่ายมากกว่าปกติ การใช้เวลาพักผ่อนและฟื้นฟูธรรมชาติให้พื้นที่แก่ตนเองในการรักษา เส้นเวลาเก่าในโลกใหม่กำลังล่มสลายอย่างรวดเร็ว ภายในตนเอง มีรูปแบบในการตัดสินใจความคิดและพฤติกรรมของคุณ ซึ่งคุณกำลังถูกแสดงให้เห็น ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจรักษา คุณจะเปิดประตูใหม่สู่เส้นเวลาที่สูงขึ้น ประตูเก่าจำเป็นต้องปิดเสียก่อน ความสัมพันธ์และสถานการณ์ที่ไม่ตรงกับการสั่นสะเทือนในปัจจุบันของคุณ มีจุดมุ่งหมายที่จะสลายไปอย่างสมบูรณ์ การปล่อยในสิ่งนี้ไปให้เป็นไปตามธรรมชาติ ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับจำนวนมาก จะสังเกตเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่าง ผู้ที่อยู่ในความถี่เส้นเวลาที่ต่ำกว่าหรือสูงกว่า โดยมุ่งเน้นพลังงานทั้งหมดไปที่ตนเอง ระหว่างวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก เราอาจจะได้สัมผัสกับอารมณ์ที่ปั่นป่วนมากมายในขณะที่เราขี่คลื่นพลังงานบนดาวเคราะห์ที่หายากและทรงพลังอย่างยิ่งนี้ เรากำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงและการแปรสภาพที่ยิ่งใหญ่และรุนแรง ซึ่งเราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข การเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณและความเห็นอกเห็นใจ การให้อภัย ครอบครัว เผ่าพันธุ์ทางจิตวิญญาณ Soul Family และการสื่อสารด้วยความรักจากแหล่งกำเนิด พลังงาน สิบ กุมภาพันธ์ที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้นพบความเป็นพระเจ้าภายใน Divine Within อีกครั้ง และการปรับตัวให้เข้ากับความถี่ของจักรวาลที่สูงขึ้น ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับกำลังเชื่อมต่อกับแก่นแท้แห่งตนที่แท้จริงอีกครั้ง และค้นพบสิ่งที่พวกเขาปรารถนาและต้องการอย่างแท้จริง ในฐานะกลุ่มผู้ที่กำลังเลื่อนระดับ เรากำลังได้รับโอกาสพิเศษในการส่งผ่าน การ channeling พลังงานความถี่ที่สูงขึ้นนี้ เพื่อให้เราสามารถรับรู้และเยียวยาบาดแผลทางอารมณ์และบาดแผลเก่า เชื่อมต่อกับการให้อภัยภายใน มาถึงสถานที่แห่งสันติสุขกับตัวตนในอดีต สิ่งนี้จะนำเราไปสู่เส้นเวลาใหม่เอี่ยมและสมบูรณ์ขึ้น ความสามัคคีภายใน และการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสบนโลกใหม่ ความสันโดษและการไตร่ตรองตนเอง Self Reflection จะเปิดเผยเพิ่มเติมว่าคุณไม่ได้สอดคล้องกับตัวตนภายในเวอร์ชั่นเก่าของคุณอีกต่อไป สิ่งนี้นำมาซึ่งแนวคิดที่ก้าวล้ำและเสนอความชัดเจนว่าจะต้องดำเนินการไปในทิศทางใด โอบรับช่วงเวลาอันทรงพลังนี้สำหรับการสำแดง การต่ออายุ การเปิดเผย โอกาส และความประหลาดใจ โดยการปลดปล่อยอัตตา แง่มุม และชั้นที่ผิดๆให้มากขึ้น และมุ่งเน้นไปที่ความรักและการเยียวยาตนเอง ตลอดเวลาตัวตนที่สูงส่งกว่าของคุณกำลังทำงานเพื่อนำมา ซึ่งความปรารถนาในโลกใหม่ของคุณที่สอดคล้องกับจุดประสงค์และจิตวิญญาณของคุณ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ทุกสิ่งเกิดขึ้นจากคุณและเพื่อคุณ ในการรับใช้การเลื่อนระดับด้วยความรักและความทุ่มเท โดยสรุปบทนี้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ และการเลื่อนระดับ Ascension ของมนุษยชาติ โดยเน้นถึงการเปลี่ยนแปลงพลังงาน การเปิดใช้งาน ดี เอ็น เอ การชำระล้างกรรม และการเตรียมพร้อมสำหรับโลกใหม่ ซึ่งมีประเด็นสำคัญดังนี้ การเปลี่ยนแปลงพลังงาน มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานครั้งสำคัญทำให้เกิดการเปิดใช้งาน Activation ดี เอ็น เอ และการอัปเกรดภายใน อาการของการเลื่อนระดับ อาจมีอาการทางร่างกายและอารมณ์ เช่น ความวิตกกังวล การเปิดจักระ การชำระล้าง จำเป็นต้องชำระล้างอารมณ์ ความคิดเก่าและกรรมในอดีต การเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่า การเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่า หรือ Higher Self และแหล่งกำเนิด Source ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ การรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว เป้าหมายคือการรวมเป็นหนึ่งเดียวและยุติการแบ่งแยก starseed เหล่า starseed มีบทบาทสำคัญในการนำทางผู้อื่น การยอมรับการเปลี่ยนแปลง ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ปล่อยวางสิ่งที่ไม่สอดคล้อง และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ พลังงาน สิบ กุมภาพันธ์ พลังงานพิเศษในช่วง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก จะจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การโฟกัสที่ตนเอง เน้นการรักตนเอง ดูแลตัวเอง และทำตามความต้องการที่แท้จริง แง่คิด เรากำลังได้รับรหัสแสง Light Code การอัปเกรด และการดาวน์โหลดที่แข็งแกร่งมากมายในช่วงเวลานี้ เมื่อคุณต่อสู้กับการต่อสู้ภายในระหว่างอัตตาอีโก้กับการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าภายในจิตใจ ความเข้มข้นจะลดลง จากประสบการณ์ คุณจะตระหนักถึงการหลอมรวมตัวตนเก่าและใหม่ของคุณอย่างเต็มที่ นำไปสู่การประสานที่กลมกลืนกับจิตวิญญาณ ช่วงเวลาแห่งการแบ่งแยกสำหรับผู้ตื่นรู้กำลังจะสิ้นสุดลงเมื่อเราเลื่อนระดับไปสู่พลังงานแห่งจิตสำนึกที่เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของเรา เราคือกลุ่ม starseed ร่วมกัน เรากำลังสร้างโลกใหม่บนพื้นฐานของความรัก สันติภาพ ความเห็นอกเห็นใจและการเอาใจใส่ คลื่นแสงขนาดใหญ่และการระเบิดของเปลวสุริยะ กำลังช่วยในการก้าวกระโดดเชิงวิวัฒนาการ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ทุกสิ่งเกิดขึ้นจากคุณและทั้งหมดนี้เพื่อคุณ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังจนจบ หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ และเพื่อนๆอยากเลี้ยงกาแฟแอดมิน สามารถดูรายละเอียดแนวทางการสนับสนุน ที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ และผมก็มีหนังสือ อีบุ๊กของทางช่องให้เพื่อนๆได้โหลดไปอ่านฟรี แทนคำขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ
Subscribe และกดกระดิ่ง